สบายดีวันนี้ว่าเอสิออกออกเมื่อจอบหน้าพี่น้อง ได้ใส่อันนี้เนาะ
อย่าทิ้งกล้อง
เพราะว่าฝนตกเบิดมือพี่น้องแล้วสิออกเมื่อจอบเขาก็น้ำท่วมเขาก็ได้ประจาก ใส่ผายากมากแต่จะเฮิงจะเหิงแต่อันนี้ ใส่ทีเดียวขาดเด้อ มันน่า เมื่อก็เมื่อซื้อนะ
มาไว้อยู่บน
เออ
ดูเนี่ยเขาพี่
แบบมัน เมื่อสื่อนะ นี่
ถ้าน้อง
ฮะ
ถ้าน้องกินเด็ก
ใครพาไป
อย่ามาพี่
เออกับไป
เออ เออ
โอ้ทงอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอามาจอบเขาพี่น้องเลย
พยายามหนังเพื่อนข้าวแตกข้าวกับข้าวยามหน้าคือโลกโลก
นี่ รอดปะ ปาดพี่น้องเลยน้ำจะเต็มให้ได้เนาะ มึงเนี่ย หน้าบ่เอสิบ่เต็มเบิดบ่ คิดว่ามันสิบ่ตกแห้งปานนี้พี่น้องเลยคิดว่ามันสิตกแบบ ค่อยๆหั่นนะ อันนี้น้ำจนเต็มให้หน้าน้ำห้วย มันเครื่องห้วยแล้วบ่จัก แต่บ่เอ ปลาก่อนปีนี้เนาะ ปูปลาหน้าน้ำนี่พักพักก่อนพี่น้องเพราะว่ามันยังมันอยู่ เอาเข่านี่ก่อนโอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย ไม่เศร้านี่มาเบิ่ง เอ่อเขาอยู่นะ ก็เลยเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าปูผาผู้เดียวพี่น้องปกผู้เดียวเนาะ มันบ่ได้ ปูน้ำจะเต็มหนอง น้ำอยู่ให้หน้าพี่น้อง ปลา แล้วก็จนจิเต็ม ให้ไร เขาบอกเอตี มึงที่ผู้น้ำ ซ้ำย่ำพ้นเดือนหกพี่น้อง ซ้ำหัวเดือนหกเนาะฝนตกยังสมัยแห้งแท้ๆ ผู้ เขาเป็นพรเป็นพรมันแช่น้ำเบิด โอ้พี่น้องเลย เปียกเป๊ะๆ ตัวไรขังอยู่เทิงกับใครแน่นั่นตัวไรกะ นี่ ไตรตกน้ำก็ถือว่าโชคได้ไหมพี่น้องเอ้ยสิออกนอสมจัก นี่คือตัวนี้มันสอนซ้ำนี่ หมูย่างนี่ นี่ เปียกเป๊ะๆ โอ้ เขาจมน้ำอยู่ ที่ผู้ แต่น่าอีพี่น้องเลย โอ้ ก็เสียวขึ้นชนะกับมันก็สิบ่แห้ง เปียกเป๊ะๆ อืม พอได้จะซ้ำซอยนี่แหละ พี่น้องเลย โอ้เบิ่งบ่เปียกเลย โอ้ เงยน้ำเข่าเลยพี่น้องพี่เท่าไรให้ผู้ กองอยู่กองถีบอยู่ที่เทิงนี่ก็มี ออกเบิ่งรอบสอง แม่นเบิดสมนี่เอาเอตัดไป น้องเพิ่นว่าก่อนนะ เพิ่นว่าเอาปลา มันไหลอยู่ เฮ็ดเป็นห้องกลางเนาะ นี่ นี่ นี่เหมือนกับเป็นห้องเนาะ บ่ได้ใส่ไม้อยู่เถอะเอาไว้กันไว้ ได้อยู่บ่แนวนี้ จะได้ไปใส่เด้ เต็มบางทีคันบ่ขุดนี่แห้งแล้ว เป็นเปียกเบิดอยู่นี่ คอยหีดหีดมันลงหมองทั้งหลังทั้งก้นฮะ หน่วยขุดนี่ได้เซยนี่ มันบ่ขุดนี่สิว่าซำใด ทางกลางเอาลง นี่ เหยียบลงมา เหยียบลงมา จะไปเหยียบดิเหยียบนี่ มันจะเป็นตรุกหมองเหยียบแล้วเนี่ย เหยียบบันไดลงมา ได้ว่าปลาดอม
ได้อันครับว่ากูว่าหน้า ผ่านนี่เยอะ นี่มาหน้าด้วย
มึงมี
นี่แล้วมันนี่โอ้โห
สวัสดีฮะ
เออกูเอาเมื่อเนี่ยกูหัวกระยำบาดเดียวเนี่ย
โอ้
อยู่ในน้องหัวก็เริ่มโผล่
มันบืน มันบืนเนาะ
อยู่ในน้องกูก็ไปใส่กิตันไหน
เออ
ลาบลายอยู่ไหน
เข่าที่จะกระเปียกเบิดไปทางไหนหาอยู่ดุม
มาทุกทีเนาะ กูพ้นมาเลยอันนี้
เขาก็บอกคุณอยู่ว่าพ้นที่โต๊ะคนกับว่าพ่อแหละคนว่าเมื่อย้
โอ
ท่านคนตอบมาก็คือสิได้อัตโนมัติฮะ
ตัวมากเนี่ยเป็นหนัก
ก็บอกเพิ่นว่ามือแรกฝนที่ตกพายุที่เขาเพิ่นก็ว่าย่าแหละ
กูจะจักมันกูมันกูจะได้ให้ แต่ให้ก็ให้มากมาได้มากเลย
เออบริมาตได้สิบาทนี่ตัวมัดได้เอานี่
ตัวมากของพวกคนนี้
มืออื่นนี่เบิดมืออยู่บ่จักเข้าว่านี่
นี่ก็ตายเลย
โอ้น้ำหวยลายเติบเลย
ไว้ไม่นั่นจะเห็นโมโหมันหก
บ่ได้ใส่ไหม ใส่บ่
ที่จะเอาที่อยู่นั่นน่ะมาเห็ดที่เห็ดอยู่
ตอนนี้เราปกผ้าใหม่พี่น้อง ใส่ไม้กันอยู่เถิงเนาะ เป็นแบบนี้ โอ้เปียกเบิด
อย่าเว้ยรถทางการ
ซุ่มไว้หนึ่งเปียกนะ พักยาแล้ว มืออื่นมันสิบแดดบ่ อยู่ให้หน้าคนนี้ สีเลาะตาก เป็นพวกแบบนี้ด้วย ห้องน้ำมันก็ได้เป็นคนเด้อพี่น้อง เพราะว่ามาเฮาเฮ็ดมือเช้าเฮ็ดบ่ได้เนาะผู้เดียวมัน จักสิมัดจะได้พี่น้องเลยจักดึงจักอิหยังเนาะ มาบัดนี้ดาบาวเพิ่นมายามจิบอยู่นี่ก็ได้หาเพิ่น มามัดอันน่ะซอย เออ นี่ ที่สิบ่พาดอกวะ โอ้นี่เสืออีพ่อไอ้นี่ เสืออีพ่อเรา ลงไว้อยู่หน้า น้ำมันกับลูกน้ำมันเครื่องนี่ ได้แล้ว
เหี้ยสักกินเขาเนี่ย
เฮียได้เด็กหน่อยเห็ด อืม ได้แล้ว เขานี่ครับมาชินี้เมื่อกินได้นี่เขานี่ ไม่ได้
ได้บ่ล่ะ
ฮะ
เอาบ่ล่ะ
เออผู้ดีเบิร์ดผู้ดีแม่แต่งก็มาให้สอบหนึ่งกับซี่เลย มาชินี้เอามากิน ผู้ดีพ้นตกคำสับมาสิเอามือนี่เนี่ย เปียกเบิดอ่ะ โอ้ ไปพี่น้องไม่ได้สิขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนจะ ถ้าเราเกลือเป็ดเกลือไก่สับพี่น้องเลยคำเมือดอะ เผาจะชี้เขาแล้วก็เผาแล่นออกมาอันนี้พี่น้องยันแล้วมันเปียกมันอันนี้เบิดโอ้ ตะกี้ว่าห้าสิกองอยู่พุ่นตะกี้ กองโคกๆเนาะ มันบ่ทันนะเราก็ได้กองอยู่กลางไหหน้าก่อน พอดีฝนมาตกใส่พี่น้องคิดว่าฝนสิบ่ตกแล้วนะเพราะว่ามันหนาวมัน ลมมันแดงก็คือสิเบิดฝนนะเนาะ โอ้เป็นบัดนะ ไปพี่น้อง เบสิขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยถ้ากะเฮ็ดนี่แล้วจนค่ำจนมืดพี่น้อง โอ้ ปีใดกับปีนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากองเขาอยู่กลางไหหน้าเนาะคิดว่าปีนี้สิบ่มีอีดีพี่น้องฝนนี่เพราะว่า มันลมมันหนาวหนาวแห้งดีเนาะหนาวตอน ต้นเดือนสิบนี่ หนาวแหละไม่เคยหนาวเถื่อเนาะเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าบ่มีนะพี่น้องว่ามันสิหนาวอันนี้หนาวแห้งอันนี้ก็คิดว่ามันสิเบิดพ้น ก็เลยมากองไคโยหันคิดว่าสิกองอยู่เทิงพุ่นแหละมันก็บ่ทัน จ้างคนเกี่ยวน้ำก็ กองยางยายเนี่ยแหละพี่น้อง มันหลายๆนะมันก็เลยพาเอารถไถมาขนแต่ก็กองกองใส่กับกองซะแม่นมา ครับมันคือเก่า ปีกายนี่กองอยู่นี้นี่ ปีกายนี่กองอยู่นี้กองหัวไม้นี้ น้ำอยู่นี่เต็มเบิดเมื่อกี้น้ำ ซาน้ำออกลงไปหู ตอนนั้นก็พ่อเป็นซาผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเห็นอยู่หรอกเนาะปีกายนี่ ซาน้ำ พอมันขุดอยู่นี่ พุ่นแดะมืออื่นเศร้าเบิ่งว่าคันมัน แดดบ่เอกก็สิไหลมาปีนพรเขาเนาะ ปีนพรเขาปีน พรนี่แหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไปขอจบไปเพียงสมีเด้อพี่น้องจะได้กับผากเป็นกำลังใจเขาเลยเนาะ <coughs> พอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องบามันสิเป็นจะไดเนาะ มาสืบต่อมื้ออื่นเช้า บ๊ายบาย